ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่การรับชมและรับฟังสรุปผลการดำเนินงานกลุ่มงานทันตกรรมโรงพยาบาลพนมไพรประจำปี 2566 ค่ะ บริบทของโรงพยาบาลพนมไพรมีทันตแพทย์ 6 ท่าน ทันตภิบาลจำนวน 4 ท่าน และผู้ช่วยเหลือคนไข้จำนวน 6 ท่าน ให้บริการดูแลด้านสุขภาพช่องปากประชาชนอำเภอพนมไพรจำนวน 75,919 คน ครอบคลุมรพสต 15 แห่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก 24 แห่ง โรงเรียนประถมศึกษา 50 แห่ง โรงเรียนขยายโอกาส 12 แห่ง และโรงเรียนมัธยมศึกษา 3 แห่งค่ะ ปีงบประมาณ 2566 รพสต ทุกแห่งในพื้นที่อำเภอพนมไพรย้ายไปสังกัดอบจ.ร้อยเอ็ดตามภารกิจการถ่ายโอนรพสต นะคะทำให้เรามีทันตาภิบาลในรพสต เพียง 3 แห่ง อีก 12 แห่งไม่มีทันตบุคลากรอยู่ประจำในรพสต การดำเนินงานด้านทันตสาธารณสุขแม้ว่าจะอยู่ภายใต้ภารกิจการถ่ายโอนรพสต ไปยังอบจ.แต่เรายังคงดำเนินงานดูแลประชาชนในพื้นที่ร่วมกันในภาพทั้งอำเภอนะคะ โดยพื้นที่ที่ไม่มีทันตบุคลากรอยู่ประจำก็จะมีทีมโรงพยาบาลออกไปให้บริการรวมทั้งมีน้องๆที่อยู่ในรพสต ที่อยู่ประจำมาช่วยจัดบริการหมุนเวียนในรพสต ด้วยค่ะ ระบบงานทันตกรรมก็จะให้บริการตามกลุ่มวัยตั้งแต่หญิงตั้งครรภ์ 0-2 ปี 3-5 ปีไล่เรียงไปตามกลุ่มอายุจนถึงวัยสูงอายุนะคะ หรือพูดง่ายๆก็คือจากเชิงกรานจนถึงเชิงตะกอนนะคะ โดยที่ในการทำงานเราจะมีการประชุมทันตบุคลากรคับพนมไพรประจำเดือนเพื่อวางแผนการปฏิบัติงานร่วมกัน ทั้งนี้การปฏิบัติงานด้านทันตสาธารณสุขเนี่ยเราก็จะมีบทบาททั้งในเรื่องของการส่งเสริมการป้องกันการบำบัดรักษาและการฟื้นฟูสภาพช่องปากโดยที่จะมีการจัดบริการทั้งในส่วนของโรงพยาบาลในรพสต.เครือข่ายนอกจากนี้ยังมีการพัฒนาโดยนำข้อมูลของการปฏิบัติงานมาวิเคราะห์ในรูปแบบของงานวิจัยหรือ R2R เพื่อนำมาใช้พัฒนางานประจำค่ะ ประเด็นคุณภาพในการจัดบริการทันตกรรมได้แก่เข้าถึงถูกต้องปลอดภัยพึงพอใจและได้คุณภาพการยึดหลักตามประเด็นคุณภาพที่กำหนดเรามีผลลัพธ์การดำเนินงานขออนุญาตไล่เรียงตามกลุ่มวัยดังนี้ค่ะ กลุ่มที่ 1 คือเรื่องของหญิงตั้งครรภ์ได้รับการตรวจสุขภาพช่องปากและขัดทำความสะอาดฟัน ได้รับบริการ50%นะคะก็สูงกว่าค่าเฉลี่ยทั้งของระดับจังหวัดระดับเขตและระดับประเทศกลุ่มถัดมาเป็นเด็ก 0-2 ปีก็จะเน้นในเรื่องของการฝึกผู้ปกครองแปรงฟันให้บุตรหลานแบบลงมือปฏิบัติจริงซึ่งจะเป็นปัจจัยสำคัญในเรื่องของการช่วยป้องกันฟันผุนะคะผลการดำเนินงานอยู่ที่56.38% สูงกว่าค่าเฉลี่ยทุกระดับค่ะ ขยับมาที่กลุ่ม 3-5 ปีนะคะเราก็จะมีการประชุมแผนงานประจำปีร่วมกับอบต.และคุณครูผู้ดูแลเด็กนะคะเพื่อขับเคลื่อนงานส่งเสริมป้องกันทันตสุขภาพในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะแล้วก็มีการออกหน่วยให้บริการในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทั้ง 24 แห่งในพื้นที่ค่ะ ผลการดำเนินงานพบว่า ร้อยละ 58.04 ของเด็ก 3-5 ปี ซึ่งเป็นกลุ่มที่อยู่ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและอนุบาลนะคะ ได้รับบริการทันตกรรมโดยการทาฟลูออไรด์วานิชเพื่อป้องกันฟันผุ ซึ่งการเข้าถึงบริการก็สูงกว่าค่าเฉลี่ยทุกระดับค่ะ กลุ่ม 6-12 ปี มีการประชุมประจำปีร่วมกับคุณครูผู้ดูแลงานเฝ้าระวังด้านทันตสุขภาพในโรงเรียนประถมศึกษานะคะ แล้วก็มีการออกหน่วยให้บริการหมุนเวียนในโรงเรียนประถมศึกษาทั้ง 50 แห่งในพื้นที่นะคะ ผลการดำเนินงานเด็ก 6-12 ปี หรือป.1 ถึงป.6 นะคะ ได้รับบริการทันตกรรมร้อยละ 60.03 ก็สูงกว่าค่าเฉลี่ยทุกระดับนะคะ ขยับมาที่กลุ่มโรงเรียนมัธยมศึกษาและโรงเรียนขยายโอกาสนะคะ ก็มีการออกดำเนินการในส่วนของกิจกรรมฟันสะอาดเหงือกแข็งแรงครอบคลุมทั้ง 15 แห่งในพื้นที่อำเภอพนมไพรนะคะ ส่วนกลุ่มวัยทำงาน 15-59 ปี ซึ่ง เป็น KPI ของจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยนะคะ เรามีการขับเคลื่อนงานร่วมกับเครือข่ายอสมนะคะ หรืออสมท ของตำบลพนมไพรนะคะ แล้วก็มีการออกหน่วยตรวจคัดกรองนะคะ รอยโรคเสี่ยงมะเร็งช่องปากบูรณาการในหน่วยเอ็กซเรย์เคลื่อนที่เพื่อคัดกรองวัณโรคเชิงรุกในชุมชนนะคะ มีผู้ป่วยที่เป็นช่วงอายุ 15-59 ปีหรือวัยทำงานได้รับบริการทันตกรรมร้อยละ 14.45 ค่ะ ส่วนกลุ่มผู้ป่วยเบาหวานก็เป็นลักษณะของการออกหน่วยบูรณาการเพื่อตรวจสุขภาพช่องปากผู้ป่วยประจำปีเช่นกันนะคะ ร่วมกับทีมงาน NCD นะคะ ก็ออกไปครอบคลุมทุกรพสตนะคะรพสตละ 1 วัน มีผู้ได้รับบริการทันตกรรมร้อยละ 49.02 ผลการดำเนินงานสูงกว่าค่าเฉลี่ยทุกระดับค่ะ ขยับมาที่กลุ่มผู้สูงอายุนะคะ 60 ปีขึ้นไป กลุ่มหลักๆที่ดำเนินการเนี่ยยังอยู่ในพื้นที่ตำบลพนมไพรซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็รพสตที่มีทันตบุคลากรอยู่ประจำ โดยมีการเยี่ยมบ้านผ่านระบบทันตกรรมทางไกลนะคะ หรือ Teledentistry นะคะ น้องๆทันตาภิบาลจะลงเยี่ยมบ้าน แล้วก็ consult ผ่านระบบออนไลน์มาหาทันตแพทย์ที่โรงพยาบาลนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศการลงเยี่ยมบ้านนะคะ การเข้าถึงบริการของวัยสูงอายุก็อยู่ที่ร้อยละ 27.42 นะคะ ซึ่งก็ค่าเฉลี่ยใกล้เคียงกับระดับจังหวัดระดับเขตและระดับประเทศ กลุ่มนี้ก็ยังเป็นโอกาสพัฒนาในการขับเคลื่อนงานในพื้นที่อำเภอพนมไพรนะคะ ถ้ามองในภาพรวมการใช้บริการทันตกรรมรวมทุกสิทธิบริการของประชาชน 70,000 กว่าคนในพื้นที่อำเภอพนมไพรนะคะ พบว่าประชาชนเข้าถึงบริการทันตกรรมร้อยละ 29.33 นะคะ สูงกว่าค่าเฉลี่ยทุกระดับค่ะ ทั้งระดับจังหวัดระดับเขตและระดับประเทศนะคะ ส่วนในเรื่องประเด็นหลักในเรื่องของการขับเคลื่อนงานทันตสาธารณสุขในพื้นที่อำเภอพนมไพรคือเรื่องของการขับเคลื่อนสังคมพนมไพรไร้ฟันผุนะคะ ซึ่งดำเนินงานในโรงเรียนประถมศึกษาเนี่ยตั้งแต่ปี 2558 เป็นต้นมาก็พบว่าในปี 2566 เด็กประถมศึกษาปราศจากฟันแท้ผุอยู่ที่ร้อยละ 80.5 และฟันดีไม่มีผุอยู่ที่ร้อยละ 84.2 ซึ่งหมายถึงว่ายังคงเหลือเด็กที่จำเป็นต้องได้รับบริการทันตกรรมที่ต้องติดตามมารับการรักษาอยู่ประมาณร้อยละ 16 นะคะ นอกจากการดำเนินงานตามแผนงานหลักของงบคับพนมไพรแล้วนะคะ เรายังได้รับงบสนับสนุนจากกองทุนหลักประกันสุขภาพระดับท้องถิ่นนะคะ เช่นอบต.แสนสุขก็ได้สนับสนุนโครงการอุดฟันกรามน้ำนมโดยไม่ใช้เครื่องกอฟันต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีนะคะ อบต.หนองทับไทยสนับสนุนงบประมาณในการอบรมแกนนำทันตกรรมฟันดีทั้งรพสต.หนองทับไทยและรพสต.หัวนานะคะอบต.โพใหญ่สนับสนุนการอบรมอสม.แกนนำด้านทันตสุขภาพในเขตพื้นที่ตำบลโพใหญ่นะคะอบต.กุดน้ำใสสนับสนุนงบประมาณในการจัดกิจกรรมในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ ตำบลนานวลจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพในส่วนของเด็กวัยเรียนครอบคลุมทั้ง 5 โรงเรียนในพื้นที่ตำบลนานวลต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี และปีนี้ก็มีการขยายสนับสนุนงบประมาณในการ ดูแลสุขภาพช่องปากในเด็กศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบต.นานวลด้วยค่ะ อบต.โคกสว่างมีการสนับสนุนการดำเนินงานนะคะในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในเขตพื้นที่อบต.โคกสว่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีเช่นเดียวกันค่ะนอกจากนี้ในปีที่ผ่านมาเรายังได้รับนักศึกษาจากวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดขอนแก่นนะคะจำนวน 2 คนซึ่งก็รับต่อเนื่องมายาวนานเป็น 10 ปีนะคะน้องๆก็มาฝึกงานกับเราประมาณ 3 เดือน ซึ่งก็เป็นโอกาสดีที่น้องๆก็มาเก็บเกี่ยวประสบการณ์วิชาชีพจากพื้นที่ส่วนทีมพี่เลี้ยงในพื้นที่ก็ได้ฝึกทักษะในเรื่องของการเป็นพี่เลี้ยงในเรื่องของการเป็นผู้นำนะคะ นอกจากนี้เรายังมีการรณรงค์สร้างกระแสในชุมชนเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพช่องปากทั้งในเรื่องการแปรงฟันแห้ง 222 หรือเรื่องของการไม่กินหวานนะคะโดยก็จะมีการร่วมรณรงค์ในประเพณีงานบุญบั้งไฟซึ่งเป็นงานใหญ่ประจำปีของอำเภอนะคะรวมทั้งรณรงค์ในงานวันมหิดลนะคะซึ่งก็เป็นงานใหญ่ประจำปีของโรงพยาบาลเช่นกันค่ะ นอกจากนี้ยังมีการขับเคลื่อนงานไม่กินหวานจากโรงเรียนสู่ชุมชนโดยเครือข่าย8เซียนฟันดีนะคะที่เป็นภาคีที่เข้มแข็งในการขับเคลื่อนงานจากโรงเรียนสู่ชุมชนนะคะ ส่วนในเรื่องของการคัดกรองรอยโรคเสี่ยงมะเร็งช่องปากแล้วก็การดูแลผู้ป่วยที่ มีรอยโรคเสี่ยงมะเร็งช่องปากเนี่ยเราก็ประสานความร่วมมือจากโรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะคะก็จะมีทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญออกมาให้การตรวจวินิจฉัยแล้วก็ทำไบออปซี่ในบางรายที่โรงพยาบาลพนมไพรโดยที่คนไข้ไม่ต้องเดินทางไปถึงโรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะคะนอกจากนี้ยังมีการบูรณาการในเรื่องของคลินิกทันตกรรมสนับสนุนการช่วยผู้ป่วยเลิกบุหรี่ในกลุ่มที่มีการคัดกรองรอยโรคในช่องปากด้วยนะคะซึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้ป่วยที่สนใจเข้าร่วมโครงการเลิกบุหรี่196 คนนะคะแล้วก็เลิกได้แล้ว 24 คนนะคะ อันนี้เป็นผลการดำเนินงานการเข้าถึงบริการในภาพรวมนะคะก็จะเห็นว่าภาพรวมของประเทศในกลุ่มหญิงตั้งครรภ์หรือกลุ่มวัยต่างๆเนี่ย0-12 ปีก็จะมีเป้าหมายให้เข้าถึงบริการอย่างน้อย50%ของเราก็ผ่านเกณฑ์ในทุกตัวชี้วัดนะคะในเรื่องของการเข้าถึงบริการ ถ้าขยับมาเป็นวัยทำงานหรือวัยผู้สูงอายุอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มช่วงอายุที่ค่อนข้างกว้างนะคะก็ ผลการดำเนินงานในภาพรวมนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาใกล้เคียงสถานการณ์ก่อนโควิดแล้วนะคะ ปี 62 การเข้าถึงบริการทันตกรรมอยู่ที่ร้อยละ 27.26 แล้วก็มีแนวโน้มลดลงนะคะในช่วงระหว่างโควิด แล้วปีนี้ 2566 กลับมาจัดบริการได้อีกครั้งนะคะ แม้ว่าจะอยู่ภายใต้ข้อจำกัดด้านอัตรากำลัง การเข้าถึงบริการก็อยู่ที่ร้อยละ 29.3 นะคะ ถ้ามองในแง่ของค่าบริการทันตกรรมที่เราได้ให้บริการแก่ประชาชนคิดเป็นมูลค่านะคะ ตอนปี 2562 อยู่ที่ 5,500,000 กว่าบาทนะคะ แล้วก็ลดลงในช่วงสถานการณ์โควิดค่ะ แล้วปี 2566 ก็กลับขึ้นมานะคะ เราจัดบริการได้มากขึ้น มูลค่าบริการทันตกรรมอยู่ที่ 8,100,000 กว่าบาทนะคะ นอกจากนี้เรายังมีโอกาสได้ต้อนรับหลายๆ ท่านหลายๆ หน่วยงานที่ได้มีโอกาสมา เยี่ยมชมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แล้วก็ให้กำลังใจกับทีมพนมไพรนะคะ โดยมีการจัดประชุมหัวหน้ากลุ่มงานทันตกรรมสัญจรของจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ มาจัดประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่กลุ่มงานทันตกรรมโรงพยาบาลพนมไพรนะคะ มีการไปออกหน่วยอำเภอโพนทรายนะคะ เพื่อเป็นเงื่อนไขในการขอรับสนับสนุนยูนิตทันตกรรมเคลื่อนที่มูลค่า 195,000 บาท พร้อมอุปกรณ์ครบชุดนะคะ จากโครงการลามิน่าสร้างฝันปันรอยยิ้มนะคะ มีโอกาสได้ต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีค่ะ แล้วก็มีโอกาสได้ต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากโรงพยาบาลเขาวง ซึ่งได้มาศึกษาดูงานที่โรงพยาบาลพนมไพรทั้งในเรื่องของคลินิกทันตกรรมคุณภาพและระบบงานทันตสาธารณสุขนะคะ นอกจากนี้เรายังได้มีการพัฒนา งานประจำไปสู่งานวิจัย R2R โดยนางสาวณัฐการแว่นใหญ่และนางสาวณัฐพรยินดีมากนะคะ ก็ได้รับคัดเลือกให้นำเสนอผลงานทั้งเวทีระดับจังหวัดระดับเขตและระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ นางสาวพัฒสอนผิวสุวรรณได้รับคัดเลือกให้นำเสนอทั้งเวทีระดับจังหวัดและระดับประเทศนะคะ ซึ่งก็งานล่าสุดคือเวทีประชุมวิชาการกระทรวงสาธารณสุขประจำปี 2566 นะคะนางสาวอัชราเอกวงศาค่ะ ก็ได้รับคัดเลือกให้นำเสนอผลงานทั้งเวทีระดับจังหวัดและระดับประเทศนะคะ โดยได้รับคัดเลือกให้นำเสนองานล่าสุดคือเวทีประชุมวิชาการทันตสาธารณสุขแห่งชาติครั้งที่ 9 ประจำปี 2566 นะคะ และเรื่องสุดท้ายโดยทันตแพทย์หญิงนฤพรชูเสนนะคะ ก็ได้นำเสนอในเวทีประชุมวิชาการทันตสาธารณสุขแห่งชาติครั้งที่ 9 นะคะ แล้วก็ได้รับรางวัลผลงานวิจัยดีเด่น ในการนำเสนอผลงานวิจัยด้วยวาจาค่ะได้รับรางวัลอาจารย์พี่เลี้ยงดีเด่นนะคะของ วิไลสาสุขสิรินธรจังหวัดขอนแก่นประจำปี 2566 สาขาทันตสาธารณสุขค่ะ ส่วนรางวัลของเครือข่ายที่ภาคภูมิใจก็คือปี 2566 เราได้รับรางวัลเครือข่ายโรงเรียนเด็กไทยฟันดีรางวัลยอดเยี่ยมระดับประเทศนะคะ ชื่อเครือข่าย8เซียนฟันดีอำเภอพนมไพรค่ะ ก็พาคณะครูทั้ง 8 โรงเรียนนำโดยท่านผู้อำนวยการอาจารย์นายแพทย์วัชระเอี่ยมรัศมีกุลนะคะนำทีมไปรับรางวัลที่กรุงเทพนะคะ สำหรับการนำเสนอผลงานกลุ่มงานทันตกรรมนะคะประจำปี 2566 ก็สิ้นสุดเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้ทีมทันตบุคลากรครับพนมไพรค่ะ ขอบคุณค่ะ